สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนี้นะครับ สินค้าสั่งทำจาก คุณบุญมานะครับ ตำบลป่าตุ้ม อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ครับมีดใบข้าวครับยาวเก้านิ้วครับ อันนี้เราทำ ฝักท่อ พี วี ซี แถมให้หนึ่งอันนะครับ มี ทำผูกเชือกร้อย รัดเข็มขัดนะครับเดินป่านะครับ ครับ สันจะหนาห้ามิลเรียวปลายนะครับ กว้าง หนึ่งจุดห้า ครับ ตลับลูกปืน ด้ามเราจะกึ่งลายอย่างนี้นะครับ ตูดจะบานนะครับกำแล้วไม่หลุดมือครับ ยาวเก้านิ้วนะครับสันหนาห้ามิลเรียวปลายครับ ก่อนนำส่งสินค้าเราจะรีวิว รีวิวให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมครับ ฟันได้นะครับฟันได้หั่นได้ หลังจากฟันไม้นะครับ มาดูคมครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ ผมยังอยู่เหมือนเดิม งาน เสร็จพร้อมส่งแล้วนะครับ คุณบุญมานะครับ ตำบลป่าตุ้มนะครับ อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สินค้าพร้อมเดินทางหาท่านแล้วนะครับ วันนี้ครับ ขอรับได้เลยนะครับ เราทำฝักท่อ พี วี ซี มัดเชือกให้เรียบร้อยนะครับ คุณบุญมา ตำบลป่าตุ้ม อำเภอพร้าวเชียงใหม่ครับ ขอขอบคุณครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่สองนะครับ ขอบคุณที่ท่านไว้วางใจนะครับ สั่งทำมาเล่มนี้เป็นเล่มที่สองครับ ทางอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับตำบลป่าตุ้ม ขอขอบคุณครับ